สวัสดีค่ะขอสวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วก็ผู้ปกครองที่น่ารักทุกคนนะวันนี้คุณครูพิสุทธิ์จะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องการฝึกระบายสีกันนะคะ เด็กๆจะได้รู้ว่าวิธีการระบายสีที่ถูกต้องนั้นเป็นยังไงนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ คุณครูได้นำคลิปมาแล้วค่ะอ่าถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ คลิปที่คุณครูได้นำมานะคะ เกี่ยวกับการฝึกระบายสีสำหรับเด็กอนุบาลนะลูกนะ แต่เด็กเล็กของคุณครูต้องระบายสีเทียนก่อนนะคะ เพราะว่าเด็กๆของคุณครูยังไม่ผ่านการฝึกกล้ามเนื้อมือมานะคะ ลองจับสีที่มันเป็นแท่งใหญ่ก่อนนะลูกนะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ ลูกจะระบายสวยหรือไม่สวยก็ไม่เป็นไรค่ะ ลูกของคุณครูฝึกแก้ให้รู้จักการระบายสีและความรับผิดชอบก่อนนะคะ และใบงานที่คุณครูได้ให้ไปนั้นนะคะ เด็กๆลองฝึกและให้ผู้ปกครองช่วยแนะนำและช่วยทำหน้าที่เป็นคุณครูไปด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ